สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ PD 113 นะครับล็อตดีมทรอยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง Just_toy ด้วยนะครับแล้วครับ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ ชุดนี้ก็มาที่volume 3กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าฮอตฮิตกันจริงๆครับ เอาละมาแล้วครับ นี่ครับ S หมัดอัคคีครับผมนี่ 3 ชิ้นง่ายๆเลยนะครับ มี 3 ชิ้นง่ายๆเลย โมเดล 1 เสา 1 ฐาน 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่า นี่ครับ S ครับ นี่ ยิ้มแย้มนะครับ ใช้ไฟหมัดไฟนะครับหมัดอัคคีนะครับ ก็มีการไฮไลท์ แสงสีของไฟนะฮะ นี่ฮะ โอเค ตาปั๊มอยู่ไหน ตาปั๊มอยู่ด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ ตาปั๊มอยู่ด้านหลังเลยนะครับ รายละเอียดดาบ นี่ กางเกงครับ รองเท้าครับผมนี่ สวยงามครับ มาดูเสากันบ้างครับสำหรับเสาตัวนี้เนี่ยจะเป็น เครื่องหมาย A นะครับ A จะอยู่ที่เสานะครับ แล้วก็ฐานของเขาก็จะเป็น 2545970 BSP China A นะครับ ลิงก์กันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่า ประกอบก็ ไม่มีปัญหา เพราะอันหลังๆนี่ไม่มีหมุดกันละ ดันเข้าไปหน่อยครับ ดันยากหน่อย นี่ฮะ แล้วก็เสียบฐานเข้าไป จึ๊บ ฐานมาใส่นี่ครับ ฐานมาใส่เรียบร้อยแล้วครับ S หมัดอัคคีครับ นี่ ไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ